สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับในวันนี้ผมก็จะได้นำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านมาผ่อนคลายความเครียดกับวัตถุมงคลที่ผมได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับวัตถุมงคลที่นำมาในวันนี้สังเกตที่รูปภาพนะครับก็จะมองเห็นรูปของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับแล้วก็ลักษณะของวัตถุมงคลก็จะเป็นรูป บาตรนะครับขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นรายละเอียดของบาตรชัดเจนนะครับ ก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านไปดูลักษณะของบาตรนะครับ สำหรับบาตรนี้นะครับก็จะเป็น บาตรที่แกะจากกะลานะครับสังเกตลักษณะของกะลานะครับเนื้อของกะลาก็จะมีลักษณะแห้งนะฮะ แล้วก็ลักษณะของ ตัวพระคาถาที่จารึกไว้ที่บริเวณด้านหน้าของบาตรนะครับ มีความคมชัดมากครับสำหรับพระคาถานะฮะ รายละเอียดของพระคาถาที่จารึกไว้ที่ด้านหน้าของบาตรนะครับ ที่บริเวณด้านล่างก็จะมีชื่อหลวงปู่ยวงวัดหน้าต่างในนะครับก็เป็น พระที่ท่านได้สร้างบาตรรุ่นนี้นะครับ สำหรับบาตรรุ่นนี้หลวงปู่ยวงท่านได้นำกะลาตวงข้าวนะฮะไปแกะเป็นรูปบาตรแล้วก็ได้อัญเชิญ พระคาถานะครับ ซึ่งพระคาถาบทนี้ก็เป็นพระคาถาของพระครูวิหารกิจจานุการหรือว่าหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับท่านได้ไป ร่ำเรียนมาสมัยที่ท่านเดินทางไปจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ท่านได้ไปร่ำเรียนกับท่านครูพึ่งนะครับเมื่อปีพ.ศ. 2472 นะครับซึ่งขณะนั้นท่านครูพึ่งมีอายุได้ 99 ปีนะครับ พระคาถาบทนี้เป็นพระคาถาที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นพระคาถาที่ถ้าใครได้หมั่นท่องบูชาสวดนะครับก็จะทำให้ชีวิตดีขึ้นไม่อดอยากค้าขายร่ำรวยนะฮะ ชีวิตก็ประสบความสำเร็จนะครับ สำหรับพระคาถาของพระปัจเจกโพนะครับ เป็นพระคาถาที่ มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ รายละเอียดของพระคาถาด้านหน้านะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นรายละเอียด ความคมชัดของ พระคาถาที่จารึกไว้ที่ด้านหน้าของบาตรกะลานะครับ สำหรับบาตรกะลารุ่นนี้นะครับนอกจาก พระคาถาที่ได้อัญเชิญมาบรรจุไว้ที่ด้านหน้าของบาตรแล้วนะครับ ที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังของบาตรก็มีการอัญเชิญนำอังคารธาตุของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ มาบรรจุไว้ที่ด้านหลังแล้วก็ ปิดด้วยทองคำเปลวนะฮะ บารมีความศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อจงนะครับหลายๆท่านก็คงเคยได้ยินนะครับ ก็เป็นบาทที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับทั้งบทพระคาถาของพระปัจเจกโพนะครับ แล้วก็ อังคารธาตุของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ ก็เป็นการนำพาท่านผู้ชมทุกท่านมาดูรายละเอียดของวัตถุมงคลที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้อีก อย่างหนึ่งนะครับ กับ บาตรกะลาหลวงพ่อยวงวัดหน้าต่างในนะครับ สำหรับบาตรกะลา ก็ได้มีการจัดสร้างไว้นะครับจำนวน999 องค์นะครับ สำหรับในวันนี้ผมก็ ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามา ดูมาชมนะเป็นการผ่อนคลายความเครียดกับวัตถุมงคลที่ ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วชอบนะครับมีประโยชน์นะครับก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอประทานโทษท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็ ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อนเอาไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับผมลาไปแล้วครับผมครับสวัสดีครับ